ที่19แล้ววันนี้คือสุดท้าย
พรุ่งนี้ไม่ได้ขึ้นแล้ว เป็นไงความรู้สึกใช่ไหม
อวยพร อวยพรกันหน่อยจะไปแล้ว
โอ้ อะไรนะ
จะเดินทาง
ก็ไม่ต้องอวยพรเดี๋ยวก็มาอีก
เอาจริงเขาเรา เขาอวยพรกันสองคนนะทำคุณ
ไม่ก็อวยพรให้สำหรับคนที่อยากจะให้กำลังใจคนที่อยู่แดนไกลไงก็
ก็ ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะครับในการนี้เพราะว่าถ้าเกิดคำอวยพรของผมอะผมขออนุญาตอวยพรส่วนตัวขออนุญาต
ว่าที่คุณหมอ
มา
ไม่เอาสื่อ
เอาเป็นตัวแทนจากบ้านท็อปบีบี
เป็นตัวแทนเหรอ
ใช่ให้เป็นตัวแทน
เธอเป็นตัวแทนแล้วจะไม่ถือกล้องใช่ไหมหรือไง
ไม่ให้เธอเป็นตัวแทน
หรือให้ผมเลย โอเค ผมในนามตัวแทนของบ้านทีบีทุกคนนะครับ
ดูเป็นทางการมาก
เรื่องทางการ
ตั้งแต่อยู่กับชัยนั้นเป็นทางการนะเนาะ
ปกติเรากับบีบีไม่เคยคุยกันแบบนี้ feel นี้แต่ว่าพี่นนท์ต้องการเราจัดให้ก็ขอให้ คุณหมอบีบีนะครับตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็รีบกลับมานะครับเพราะว่าเวทีแห่งนี้ด้วยว่าถึงเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ตัวเราเองรอคุณหมอบีบีอยู่
บีบีหน่อยกลับมาครั้งนี้เป็นยังไงมีความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ให้ผมตอบแทนอันเนี้ย
เอา
มีความรู้สึกง่วงแล้วก็นอนหลับตอนกลางวันผมมาผมไม่เจอได้ยังไง
เขาของเขาเป็นยังไงตั้งแต่กลับมาครั้งนี้ครับ
อ๋อโอเคโอเค
ก็ ถือว่าเป็นการพักผ่อนจากที่ฝึกงานที่ฟิลิปปินส์ค่ะ ก็ถือว่าได้กลับมาพักผ่อนแล้วก็ได้มาชาร์จแบตเอาพลังงานดีๆ กลับไปเพื่อเดินต่อเพื่ออนาคตนะคะ
แล้วรอบนี้ไปอีกกี่เดือนอ่ะ
น่าจะกลับมาอีกทีน่าจะเมษามั้ง
เมษโอ้โห
สาวสงกรานต์ ไม่นานแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่นานรู้สึกว่ามีแผนเหนือด้วยนะเมษาหวังว่าเราจะได้มีใช่ไปเที่ยวเหนือด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช
กันใช่ไหมเหนือไหมเมษา
่ โอ้เหนืออะไรล่ะ
อันนั้นพฤษภาไม่ใช่เหรอเหนือ
พฤษภาเหรอ
เหนือขอนแก่นเหนืออุบลไปเงี้ยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ภาคเหนือไงเราได้ไปเดือนไหน
เหนือเราพฤษภานู่น
เมษาพฤษภา
พฤษภา
ปลายเมษาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปดูตารางงานก่อน
เอาไปโทรคุยก่อนไหมแล้วเราค่อยถ่ายต่อก็ได้
ไปดูตารางงาน โอเคนะครับยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับบ้านท๊อปบีบีนะครับที่สร้างความน่ารักความม่วนชื่นโฮเทลความ
คุณบ้านท็อปบีบีด้วยที่
แบบหวานๆเหมือนน้ำตาล5กิโล6กิโลวันนี้ไม่6กิโลแล้วแหละวันนี้ประมาณเท่าไหร่กิโล อ้าวอึ้งแน่ชมตากัน
โอ้โห
เล่นอะไรไม่นับเลย
มอง
โอ้โห
ไม่ต้องทำอะไรอะสบายมากเลยวันเนี้ย
สบายมากเลยโอเคนะครับหวังว่าเราจะได้เจอภาพน่ารักน่ารักแบบนี้อีกจากช่องของนนท์ชัยนันท์นะครับ
ช่องวงเล็บช่องนนท์ชัยนันท์ได้
จากช่องได้นะ
ช่องนนท์ชัยนันท์นะครับนนท์ชัย789เอาพี่ๆขอบคุณเพื่อนร่วมงานหน่อยทุกๆคนที่มาในวันนี้
ไหม
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ ยัง ข้างๆเสมอนะคะ
เอาก่อนส่งท้ายหน่อย
ก่อน
เป็นกำลังใจน่ารัก
ก็สุดท้ายนี้นะครับผมในนามท็อปและบีบีเองนะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆคนบอยทุกคนที่ยังไม่ปิดไฟตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
ไปแล้วน่ารักเขียวเอ้ย คนนึงมาแบบมาแบบเขียวนะครับ ลงทางนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าจะบัวจะสักนะครับเพราะว่าเวทีเรามันสูงมาก
เนี่ยเช้าหนึ่งต่อใช่ไหม นอนอีกแล้ว
เราไม่เรากินยาแก้แพ้
สบาย ไม่หลับ
เล็กแล้ว เข้าสู่ประตูวิวาห์ ไปแล้ว
ทำการ